อะไรนะ อ้อยซื่อ
อ้อยซื่อมันเบิด มันเหลือแต่อ้อยงอ
<laughs>
นี่มัน โอ้ย แล้วต้นเขาก็ปลูกอ้อยเนาะ เขาจะได้งามก็มันก็
มันบ่หนักเด้นี่บัดนี้เนาะ นี่อ้อยนี่ไหม
นี่มันก็ว่าสี่คันนี่นะ ปิดท้ายเลย ปิดท้ายลุง ปิดท้ายเลย แล้วก็ฝังในเลย มันสิบ่ไหลเลย อ้อยก็ซื่อ ปิดในเลยบัดนี้ ฝังพุ้นเลยบัดนี้ เอาอ้อยงอฝังในเลย
อ๋อ อ้อย โอ้ ฝังในเลย พอบ่ล่ะนี่
เอาอ้อยงอไว้หลัง มันสิไหล ไหลไป มันสิไหลออกมา ในฝังใน
น้ำหนักก็บ่ได้เนาะ
มันก็ธรรมดาเนาะ เฮาเฮ็ดอ้อยเนาะ แต่สิออกจากป่ามาได้เนาะ
เออ
มันเจ้ามาง่อยอยู่เทิงโพนจังซี่ มันก็เอาง่ายเนาะ มันข่อยอยู่ในป่ามันสิออกบ่ได้ ลำบากเลยสิออกบ่ได้
<coughs>
ต่างคนต่างซอยกันล่ะ ลางเทื่อเที่ยวใดได้ก็ดี เที่ยวใดบ่ได้ก็เป็นบางเที่ยวนะ ซอยกันไป มื้อนี้เห็นว่ารถเก็บหยุมดาบออกมาสิขึ้นมาได้
มื้อนี้นะ
ครับ รถนั่งกอดจอด เห็นได้เบิ่งบ่ ในเฟซเจ้า เห็นบ่
บ่
รถ เฮ้ย นี่ นั่ง นั่งเลยเหรอ นั่ง นั่งเลยเหรอ
มันต้องใส่เด้นี่ ข้างหลังนี่
งอมันมาเยือนมาอีกหน่อยนึง
ฮะ
ให้เขาเคลียร์เข้ามา
อ๋อ
ให้เคลียร์มาอีกหน่อยนึงแล้วก็เคลียร์มาแล้วก็กด มันสิน้ำหนักสิได้นะ แล้วยามันย่อย ฮะ
ปึ๊บ
นี่ที่ผมมีแนวเดียวเลย อ้อยคือบ่มีห่วย
สับเชื่อ เอาฟันสับ สับ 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 มันบ่หนีบบ่ มันบ่แน่นบ่ เอาฟันสับไหม
โอ้ย อ้อยมันเป็นบูดแล้วเนาะ
บ่
อ้อยน้ำเนาะ
สับอย่างเดียวเลย
เพราะมันเป็นอ้อยน้ำท่วมน่ะ มันเหม็นเน่าเนาะ
<coughs>
มาอีกแล้ว
โอ้ พ่วงนะ
ปนอยู่
คันนั้นสงสัยเราบ่ยกแล้วเหรอวะ แม่นบ่
แล้วเหรอวะ
เราบ่ยกหรอก เราให้รถผู้รับเหมายก
เขาว่าให้ผู้รับเหมาได้แน่ เขาว่า เขาบอกผมอยู่ เขาว่าให้ผู้รับเหมาได้แน่ เขาว่านะ
นั่นแล้ว
เขาบอกอยู่
มาอีกแล้วพ่วงหนึ่งครับ
เขายกอะ เขาจะให้ผู้รับเหมาได้หา สี่ รถเพิ่นใหญ่ โอ้ รถใหม่ๆ เลย
ฮะ คันนี้นะ
มาใหม่เลย
บ่เคยได้มาบ่
มาใหม่เลย รถไอ้หัวหน้าร้านเอามาใหม่
แม่นบ่
เอามาแล่นเลย เอามาเลย
บ่เคยเห็นแม่นบ่คันนี้
บ่ เอามาใหม่เมื่อวาน ไปเบิ่งแล้วบ้าน
เดี๋ยวขึ้นไปยกหน่อย ต้องใส่อีกตับหนึ่งเลยเนาะ ตัวนี้ คิดว่าได้จักตันรอบนี้ 35 ได้ปะ
ได้ ได้
<coughs> บ่หลุดเนาะ บ่หลุด 35 คันนี้เพิ่งจะมาใหม่บ่นี่ เห็นบ่
มันไปแก่ไฮ่หลายมื้อแล้ว มันจะกลับมาอีก
นี่นะ
แก่อยู่ไฮ่ กลับมาอีก ว่างทางไฮ่ก็กลับมานะ
อ๋อ
กลับมาขอลาน รัดในไฮ่นะ
เอา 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 เบิ่ง ดู ดู ดูแกเดิน
6 ปีแล้วครับ
<coughs>
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คนเดียวในร้าน 6 ปีแล้วครับ
นี่นะ
ของร้านครับ ของร้านครับ นอนทุกวัน
โอ้
6 ปีแล้วครับ
โอ้
น้ำบ่ได้อาบ 3 มื้อเลยพุ่นน่ะ
ว้าย
มันนอนกินอะไรวะ
สมพอได้กินแห้งไหม น้ำบ่ได้อาบ 3 มื้อ
6 ปีเลย 6 ปีเลย เนี่ยเราอยู่นี่ 6 ปี
นี่นะ โอ้
ผมเรื่องของร้านเลย เห็นอยู่บ่กล้า เห็นอยู่บ่กล้าเว้าเลย 6 ปีแล้ว
โอ้ เครื่องเสียงจานโอดังถึงนี่เลย เดี๋ยวบอกครูเอให้ดับเครื่องรถฟอร์ดก่อน โอ้ย ยิงดีเถอะวะ อ้อยทยอยมาเรื่อยๆ ครับ <laughs> เพิ่นสิยกบ่ล่ะ ฮะ พี่ น้ำมันเหลือกี่ขีด ฮะ สอง เหลือ 2 ขีด โอ้ เว้ย มันห่างอยู่วะนั่นน่ะ เว้ย นึกว่าต่ำมาแล้ว โอ้ ไปเลยครับ ยันมา โอ้ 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 ไงกรุ๊ป คูโบต้า เอ้ย นี่มันใช่คูโบต้าไหมนี่ 155 DI รับประกัน 3 ปี โอ้ คูโบต้า คูโบต้า ZT ครับ
เวลาเขาแล่นไปมัน เอาโลด เพราะว่ามันโค้งนะ ที่เพิ่นว่าดอก
ขอให้มันสะดวกเขาก็เข้ากับพ่อแล้ว
เป็นหยัง
บ่ จะเอาไว้ดีไปใส่หลัง อย่ามันไหลทางนะ
เอาไปเทียบดากก่อนแหม ฮะ เอาไปวางดาก ดากมันงามแหม
อ๋อ อันนี้นะ อ้อยนี่มันดีป่ะติ
เอาไปวางดาก เอาไปวางดาก บ่ให้ดากมันไหลแหม เดี๋ยวบอกเขานะ
อ๋อ
คือนี่ ถ้าทีมงานเนี่ยบ่เคยว่ากันดอก บ่เคยว่ากัน
ก็คือคันนี้มาหลัง
หลังก็ซ่างให้
แต่ว่าอ้อยมันงาม
บ่งาม งาม งามอะไร คือบ่ให้ดากมันไหลออกไป
อ๋อ
คือให้โอกาสเบิด เฮา อ๋อ ทีมงาน อ๋อ แก้กัน คือว่ารถยางห่อยางหยัง
ครับ
ให้หมด คือให้เวลากันนะ
ครับ แสดงว่าเอาอ้อยนี่วางทับข้างหลังติ
ทับดากไว้
ทับดากพ่วงนี่นะ
แม่น แล้วก็เอา
อ๋อ
คือให้โอกาสกัน
ครับ
เอาให้หมดแหละ แต่ปัญหาดอก
เพราะว่าย่านอ้อยพวกนั้นมันบ่งามแม่นบ่
ทางที่ละบาด
เออ ย่านมันหัวเนาะ มันเหี่ยเนาะ
คือให้โอกาสกันนะ
อ๋อ นี่รถคันนี้มาทีหลัง แต่ก็ได้ลงนะครับ เพราะว่าอ้อยของคิวคันนั้นน่ะ อ้อยมันไม่สวย
มอง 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 ให้เพิ่นลง ทับดากไว้ แล้วมันไหล เอาคันที่ก่อน ตัวทับให้ โอเค บ่มีปัญหา
เดี๋ยวก็ได้ลงคือกันนั่นละ
บ่ยาก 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 เฮาบ่เป็นหยัง เฮาอยู่นำกัน
บ่เป็นหยัง ถามเนี่ย ถ่ายคลิป ถ่ายรูป
บ่ เราสิลง เราเฟซ เราลง เราลง เรา บ่คือ
ไปกดเบิ่งหน่อยเด้อ พ่อใหญ่ พ่อใหญ่ ไปกดเบิ่งหน่อยเด้อ
เออ
อยู่ในยูทูบอ่ะ
เออ เจ้าเอาขึ้นดากเลย ทับดากไว้
ดูเกเดินไหม ดีขนาด อ๋อ อ้อยนี่บางห้ามเอาไปพุ่น <coughs> ยกล้อโซ่นะเด้อ ยกล้อโซ่นะ ยกล้อโซ่นะ
ผมจะไปเฮ็ดนะ
<laughs> โอ้ ยังขับรถได้ไหม สุดยอดเลยว่ะ เออ โอ้ย <laughs> เฮ้ย ผมตกใจแทนเลย นี่ เอาไปใส่พ่วงนู้นครับ คันนี้หมดพอดีเลยนี่ เนาะ ว่าเต็มพอดี คันนี้ เต็มพอดีครับ เดี๋ยวผมขึ้นไปขับเจ้าพายุหน่อย เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ พรุ่งนี้ สวัสดีครับผม